สำหรับเมื่อวานนี้นะครับ ที่ผมเดินทางไปที่ที่พักสงฆ์ของหลวงตาบุญชื่นนะฮะโดยที่นั่งรถซาเล้งพ่วงข้างนะครับ ไปให้ปู่มั่นซึ่งเป็นพี่ชายของตาบุญชื่นเนี่ยพาไป ชมนะฮะที่พักสงฆ์ของตาบุญชื่น ว่าเป็นยังไงนะฮะก็เป็น EP ที่ 488 นะฮะ EP ที่ 488 เนี่ยนะครับ ก็เป็นการไปเยี่ยมชมที่พักสงฆ์ก่อนที่หลวงตาบุญชื่นจะถึง ก็มีผู้เข้าไปชมนะครับ คลิปนะฮะการไลฟ์สดเมื่อวานนี้ก็แสนกว่าคนก็ขอขอบคุณมากนะฮะที่ให้ความสนใจ ต้องบอกว่าโอ้โหเสียวกันตั้งแต่นั่งรถพ่วงข้างฮะรถซาเล้งไปแล้วนะฮะปู่มั่นวัย 81 ปีเนี่ยขับรถพาผมไป หวาดเสียวเลย สวัสดีจ้าคุณแม่ โมทนาบุญทุกท่านนะครับ
มาติงต้องอะตอนนี้
ไป capture ในเพจทั่วไทยนิวได้นี่แชะแชะไปแล้ว สองแชะไปเลย แม่ไม่ตกไม่ตกเมื่อวานปู่มั่นพาขับโอ้โหหวาดเสียว แอบไปทำใบสีกันมาสวยเลยวันนี้ เมื่อวานไปดูมาแล้วสวยมาก มาใส่บาตรกันนะมาจากเสาเล้าใหญ่เลยนะฮะมาสักครู่นี้สวัสดีจ้า โอ้โหนี่ฮะผู้คนยามเช้าวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับพี่ นี่ตื่นเช้ามาด้วยน้องเกดนี่ โอ้โหเอาอะไรมาใส่บาตรคะเนี่ยเอาอะไรมาใส่บาตร ขนมมีส้มมีน้ำด้วยโอ้โห สุดยอดเลยนะครับน้องเกด เรียกว่าเป็นการใส่บาตรกัน นะครับวันสุดท้ายเพราะว่าในการจาริกธุดงค์ท่าน นะครับวันนี้น่าจะถึงโพนสวรรค์ช่วงเย็นนะครับ แล้วก็ ใครที่มาใส่บาตรยามเช้าวันนี้ก็เรียกว่าเป็นการใส่บาตรของการจาริกธุดงค์เนี่ยเป็นวันสุดท้ายเลยนะฮะ
พี่ป้องทำไมไม่ถอดรองเท้า ครับ ป้องทำไมไม่ถอดรองเท้า ส่งเพื่อนด้วยตา ป้าไปทิ้งไหน ครับ ค่ะลูก
โค้งหักศอกนะครับโค้งหักศอกกุสุมาน สวัสดีจ้ายายอายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ เท่าไหร่นะ86โอ้โหยังเดินเหินมาใส่บาตรได้โอ้แข็งแรงแต้เนาะ โอ้สุดยอดนะฮะเนี่ย ลูกเด็กเล็กแดงนะฮะมาใส่บาตรกันเต็มเลย นี่ฮะภาพบรรยากาศสดๆยามเช้าวันนี้นะครับ สาธุชนมารอใส่บาตรกับหลวงตาบุญชื่นนะฮะ ก็วันนี้เรียกว่าเป็นการจาริกธุดงค์นะฮะวัน สุดท้ายนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยถึงที่พักสงฆ์บ้านเสาเล้าใหญ่ ตำบลโพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมแน่นอนฮะแล้วนี่เรายังอยู่กันที่ จังหวัดสกลนครฮะเป็นอำเภอสุดท้ายในเขตจังหวัดสกลนครติดต่อกับจังหวัดนครพนม นะครับอยู่บริเวณสนามฟุตบอลของโรงเรียนอนุบาลกุสุมานตำบลกุสุมานอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนคร ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะ 5:57 น.นะครับ วันนี้ 29 มกราคม 2565 ยืนเลยจ้าคุณแม่ยืนเลยรองเท้าถอดนะครับถอดรองเท้านะ ถอดรองเท้าคอยเลยมีปัจจัยเก็บไว้นะอย่ามาใส่บาตรนะ อ้าวนั่นแหละครับนั่งอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องเดี๋ยว แล้วก็ยกขันมาเนาะ ยกถุงใส่บาตร นี่ฮะน้องนั่งวีลแชร์มานะฮะอ่ะยังมีจิตใจที่เขาเรียกอะไรว่าใจบุญสุนทานทนุบำรุงพุทธศาสนา โอ้นี่ฮะใส่บาตรนะฮะน้องนั่งวีลแชร์สาธุครับอนุโมทนาบุญด้วย สวัสดีจ้าคุณยายอายุเท่าไหร่แล้วจ้าเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้ว81แล้วโอ้ยคนที่นี่เนี่ย80กว่ายังเดินเหินคล่องเลย ผมนี่มาครึ่งคนนี่เดินขาก๊อบแก๊บไปหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ โอ้แข็งแรงกันจริงเนาะ คือภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมฮะ 5:58 น.นะครับ เช้าวันนี้แหมยังมืดตึบอยู่เลยนะฮะ เราสาธุชนมาแอะแหมนึกว่าใครแหมเจอคนสวยแล้ว มาถึงตอนกี่โมงจ๊ะ นอนนี่เหรออ๋อไม่ได้ไปนอนที่อื่นเนาะนึกว่าไปนอนเสาเล้า นี่อนุโมทนาบุญนะมีตั้งจิตอธิษฐานด้วยนะฮะ มีคำท่องเลยนะคุณพี่ เวลาจะใส่บาตรเนี่ยข้าวของข้าพเจ้าขาวดังดอกบัวยกขึ้นเหนือหัวถวายแด่พระสงฆ์จิตใจจำนงตรงต่อพระนิพพาน เนี่ยก็เป็นคำกล่าวนะฮะนำอนุโมทนาสิ่งของก่อนจะใส่บาตร ก็ได้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะมาช่วยกันนะครับหลายๆหน่วยงาน อ้าวแม่แต๋วก็มาส่องไฟด้วยแล้วน้องเกสไปไหนน้องเกสอยู่ข้างหน้าอ๋อส่องไฟ ทำอะไรส่องไฟหรือเก็บของโอ้โหชะโงกหน้า โอ้เราก็นึกว่าลิงลพบุรีไม่ใช่นะน้องเกสนี่เอง น้องเกดนี่เก่งมากนะฮะแหม โอ้โหสามเณรพราหมณ์นะฮะยังอยู่ไกลเลยนะครับ หลายคนบอกของมีเท่าไหร่เดี๋ยวเทใส่ให้สามเณรทั้งหมดเลยนะฮะวันนี้ต้องเหมา10 ล้อมาแล้ว ของเยอะจริงๆ ทำไมไม่ส่องไฟให้พี่เนนไปส่องไฟก่อนเลยเร็ว ส่องไฟดีๆเร็ว ไปน้องเกด นี่ฮะน้องเกดเมื่อวานนี้ก็ไปเอาชนพี่เนนแล้วอย่าไปยืนขวางลูกน้องเกดหลบมา ส่องไฟดีๆเดี๋ยวเปิดไฟไงเปิดสวิตช์ก่อน ส่องไฟไปส่อง แกเก่งจริง
อ๋อ
ถุงใหญ่ๆแตะบาทก็ได้นะครับแตะบาทได้เลย ส่องไฟลูก ส่องไฟลูกไป น้องเกดนี่เมื่อวานก็ไปที่ เมื่อวานนี้ไปไหนกับลุงมาไปที่พักสงฆ์หลวงตามาแล้วเนาะไปดูกระต๊อบหลวงตามาแล้วเนาะ มาทางนี้ครับแม่มา ไปตั้งแถวใหม่เลยแม่ไป นี่ฮะหลวงตาบุญเชิด ไปถอดรองเท้าไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดเดี๋ยวงงไปใส่ไปก็เลยใส่ไปก่อน เดี๋ยวหนูงงลูก ไม่ต้องถอดไปส่องหน้าไปส่องหน้าไปส่องหน้า ไปเดินหลบดิหลบดิหลบพี่เนนเนี่ยหนูส่องให้พี่เนนไปหนูส่องไฟพี่เนนช่วยลุงติงลี่
มารีวิวเลย
ไปถอดรองเท้ามาแล้ว อ๋อให้ยายถือลูกไปอยู่กับลุงติงลี่ไปนั่นแหละส่องไฟฉายไป ระวังชนพี่เนน น้องเกดนี่วัย5 ขวบกว่านะฮะแหมเป็นเด็กคนอื่นยังนอนกลนอยู่เลย ผู้ใหญ่บางคนยังนอนอยู่เลยนะฮะน้องเกดตื่นมา ฉายไฟนะฮะให้พระบิณฑบาตแล้ว ข้างหน้าโค้งหักศอกกุสุมานนะฮะ
เอาไม่ได้ใส่ใช่ไหม จ้า
ตอนนี้ภาพสดๆนะฮะ ผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะครับ 6:02 น.เช้าวันใหม่ที่ 29 มกราคม 2565 เหลือระยะทางไม่กี่สิบโลนะฮะก็จะถึงที่พักสงฆ์บ้านเสาเล้าใหญ่ตำบลโพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนมซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางที่หลวงตาบุญชื่นท่านจะเดินจาริกธุดงค์ไปถึงแล้วก็หยุดจาริกธุดงค์ ก็วันนี้นะครับคาดว่าในช่วงเย็นก็จะถึงนะฮะ และนี่คือการออกรับบิณฑบาตในการออกจาริกธุดงค์ คาบเกี่ยวระหว่างปี 2564 และมายังปี 2565 โดยเริ่มจาริกธุดงค์นะฮะท่านนั่งรถไปจังหวัดภูเก็ตนะครับ ภาวนาจาริกธุดงค์ในวันที่ 12 พฤศจิกายน 2564 แล้วก็เดินธุดงค์ข้ามปีนะฮะมาปีพ.ศ. 2565 วันนี้ก็ 29 มกราคมนะฮะ ใช้เวลา 2 เดือนกว่านะฮะ ระยะทางนี่ยังไม่คำนวณนะฮะแต่ว่า1,000 กว่าโลแน่นอน
แสดงว่าจุดตรงนี้จุดนู่น
ขณะที่อีกหนึ่งมุมนะฮะเจ้าที่หน่วยกู้ภัยก็กำลังช่วยกันคัดแยกนะครับอาหารของคาวหวานขนมนมเนยต่างๆนะฮะเพื่อ ให้พระภิกษุสงฆ์ท่านพิจารณานะครับ
ข้าวเหนียวใส่บาตรนะน้องนะ ไปนั่งต่อเลยนะ โน่โน่ ไปหาพ่อ
แคบไปหน่อย ตรงนี้อ๋อเขาบีบโต๊ะไงเขาเหยียบโต๊ะเขาเหยียบเก้าอี้ออกมา